สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามของ พี่คนนี้นะครับเขาบอกว่าให้ทำคลิป ให้หน่อยนะครับผมเพราะว่าระหว่างหญ้าซิกแนลเลื้อยกับ พลีแคทูลั่มนะครับ มีความแตกต่างกันยังไงนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะพูดยากนะครับจะว่า สองสายพันธุ์นี้มัน พูดง่ายคือเป็นคนละสเปชีส์กันเลยนะครับ เพราะว่า ซิกแนลนะครับมันจะทรงคล้ายๆพวก หญ้าหวายหรือ แพงโกล่านะครับเปรียบเทียบมันจะเห็นได้ชัดว่ามัน คล้ายๆกันนะครับแต่ว่า พีเคทูลัมนะครับ กับตัวนี้คือ คนละอย่างนะครับตัวนั้นมันเหมือน อาตต่ำนะครับเพราะว่ามัน พัฒนาสายพันธุ์มาจาก อาตต่ำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็จะอธิบาย ให้ฟังนะครับแต่ ซิกแนลจะเป็นพวกเป็น ชัดเจนนะครับเพราะปลูกที่นี่ปลูกส่วนใหญ่ปลูกซิกแนลนะครับ ส่วนในพีเคทูลัมมัน ไม่ได้ปลูกครับก็จะมาเป็นภาพให้ดูนะครับผม โอเคครับไปดูกันเลยครับผม โอเคครับ อันนี้คือเป็นหญ้าซิกแนลเลื้อยนะครับผม ลักษณะซิกแนล กับ พีเคทูลัมนะครับค่อนข้างจะ แตกต่างกันมากโดย ชัดเจนเลยนะครับผม อันดับแรกก็ดูต้นนะครับให้ดูต้นเลย ตัวนี้จะเป็น ป้องนะครับเป็นป้องนะครับเวลาเกิดนะครับ ลำต้นออกมาจะเป็นป้องนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับเป็นป้องนะครับ ยาวเป็นป้องเป็นป้องนะครับส่วนพีเคทูลัมนะครับ จะเกิดเป็นกอนะครับ เป็นกอเล็กๆตามภาพเลยนะครับ ซิกแนลนี้ใช้ ท่อนพันธุ์นะครับสำหรับการขยายพันธุ์นะครับ ใช้ท่อนพันธุ์เท่านั้นนะครับเพราะว่าไม่มีเมล็ดนะครับ ส่วนพีเคทูลัมนะครับ ใช้เมล็ดนะครับ ใช้ต้นกล้าได้เรียกต้นกล้า1 เดือนขึ้นไปนะครับจะเป็นต้นกล้านะครับสำหรับสายพันธุ์นี้พีเคทูลัมนะครับ พีเคทูลัมนี้เขาพัฒนาสายพันธุ์มาจาก อาตตัมนะครับโดย ไอ เกษตรอุบลเท่านี้แหละ ก็เลยลักษณะใบนะครับ ตัวนี้จะใบเรียวยาวนะครับไอ้พลีแคทูลั่มมันจะใบเหมือนในอาตาตั้มนะครับแต่จะเล็กกว่านะครับเล็กกว่า นะครับ การเจริญเติบโตนะครับ ซิกแนลนะครับก็เจริญเติบโตดีในทุกพื้นที่ทนแห้งแล้งทนน้ำท่วมนะครับ ส่วนอัตตัมก็ ทน น้ำท่วมแห้งแล้งชอบดินทรายอันนี้ก็ชอบดินทรายเหมือนกันพอๆกันนะครับ คือคุณสมบัติ เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับ ดีคนละอย่างนะครับ สามารถตัดได้รอบเร็วคือรอบเร็วเหมือนกันครับระหว่างซิกแนลกับ อาตตัมนะครับแต่ต้น เขานิยมตัด15 วันนะครับอาตตัมจะดีนะครับ รอบเร็วนะครับสายพันธุ์นี้ เพราะว่าถ้ามันแก่นะครับสำหรับอาตตัมนะครับถ้ามันแก่มันก็ แข็งนะครับใบมันคมนะครับ วัวจะไม่ชอบกินสักเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับซิกแนลคือไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันเป็น เหมือน เลื่อยมันเลื่อยไปนะครับขยายพันธุ์โดยไหลนะครับพูดง่ายคือ ขยายพันธุ์โดยไหลตัวนั้นเป็นขยายพันธุ์โดยต้นกล้าแล้วก็เมล็ดนะครับ ต้นแรงต้นน้ำต้นฝนเหมือนกันนะครับ โปรตีนนะครับ ทั้งสองสายพันธุ์นี้อยู่ที่ 7-8% เหมือนกันนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าตัวไหนดีหรือว่าตัวไหนไม่ดีนะครับเพราะ สองสายพันธุ์นี้มันค่อนข้างที่จะอธิบายยากนะครับ มันคนละสเปชีส์กันนะครับผม ไอ้ฝั่งโน้นจะเหมือนพวก มันเป็น กอนะครับส่วนไม้มันเป็นต้น ไอ้ต้นกอนะ มีอายุหลายปีนะครับเหมือนกันนะครับรอบตัดเร็วเหมือนกันนะครับ กะคงจะมาม่านี่แหละ คง มันก็จะอธิบายอย่างนี้มันคนละ ลักษณะมันต่างกันนะครับมันก็ ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะครับพูดง่ายคือความแตกต่างชัดเจนนะครับสำหรับลักษณะพันธุ์นะ ส่วนคุณสมบัตินั้นก็คล้ายกันนะครับ เดี๋ยวว่าคุณชอบยังไงนะครับ ทนความแห้งแล้งทนน้ำท่วมนะครับ สายพันธุ์อัตตัมนี่คือ ขยายพันธุ์โดยเมล็ดได้นะครับ2 กิโลนี้ต่อ1ไร่นะครับ แล้วก็รอบตัดเร็วพอๆกันนะครับผม นี่แหละครับ นี่ปะนี่1 เดือนเหมือนกัน อัตตัมไม่ได้ปลูกครับที่นี่ปลูกแค่ซิกแนลเลยนะครับใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับอัตตัมนี่คือ ไม่มีนะครับผมไม่ได้ปลูก <laughs> ก็ค่อนข้างจะหายากอยู่ครับเมล็ดเพราะมันเป็นหญ้าตัวใหม่นะครับที่เขา พัฒนามอบทพัฒนา สายพันธุ์มาจาก อาตตัมนะครับ อาตตัม แค่ให้ใบมัน เล็กลงนะครับ แต่ก็มีความคมเหมือนเดิมนะครับผม สายพันธุ์นี่มันซิกแนลนี่คือ ทำไมไม่มีเมล็ดนะครับมีคำถามอีกแล้ว ดอกมีไหมมีครับยังไงดอกมัน นี่นะครับดอกของซิกแนลแต่ พอมันเป็นดอกแล้ว มันจะไม่เกิดเมล็ดนะครับมันจะรีบไปเลยนะครับ ก็ไม่รู้เพราะอะไรก็พยายาม ไอ้จะมีดอกอยู่ครับแต่ว่า กะทักษีว่าทางนี้เนาะ ห่วยมาตัวไหม ไม่เป็นไร นี่ครับนี่คือดอกของซิกแนลนะครับ โอเคครับ สำหรับ คลิปก็มีแค่นี้ครับก็อธิบายตามที่รู้นะครับไม่ได้บอกว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีนะครับก็ ให้ลูกค้าพิจารณาเอานะครับผมแค่มาทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับแค่มาทำคลิปตามที่พี่คนนี้ขอมาเฉยๆนะครับผม คลิปเปรียบเทียบให้ดูนะครับไม่ได้ ว่าตัวไหนดีไปกว่ากันนะครับแค่อธิบาย2สายพันธุ์นี้ ว่ามันก็ มีความแตกต่างโดยชัดเจนนะครับเพราะว่ามัน ต้นก็ไม่เหมือนแล้วนะ <laughs> คนละแบบนะครับอันตัวหนึ่งเป็น กอนะครับตัวหนึ่งเป็นไหลนะครับ คนละแบบเลยนะครับตัวหนึ่งเป็นป้องตัวหนึ่งเป็นกอเนาะ อธิบายตามที่เห็นนะครับผม ยังไงก็ชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ กดแชร์ไปนะครับสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับรู้เท่าที่เห็นเท่าที่รู้นะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามนะครับสำหรับคนที่เบิร์กใหม่ที่ยังไม่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย